ฉันเป็นคุณลุงคนหนึ่ง มีชื่อว่าฮารุกะ ยามากิชิ มักถูกหัวหน้าด่าว่าไม่มีพลัง รุ่นน้องของฉันก็ไม่เคารพ เป็นชายวัยกลางคนอายุสี่สิบ ยังโสด และเป็นโอตาคุที่น่าอึดอัด ต่อให้วันพรุ่งนี้ชีวิตของคนมีอายุคนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม ตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์เก่าๆที่ซอมซ่อและคับแคบแห่งนี้
อืม ฮะ
มันก็ควรจะเป็นแบบนั้น
อ่า
ที่นี่ที่ไหน
อืม
ในป่าล่ะ
ฮะ
จำได้ว่าเราควรจะหลับอยู่ในห้องของเราแล้วนี่ มันเกิดอะไรขึ้น
อ่า ฮะ
นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดาร์คเอลฟ์สวยใส หัวใจคุณลุง ตอนที่หนึ่ง พอตื่นขึ้นมาเราก็กลายเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ หูที่แหลมและผิวเรียบเนียน เป็นเอลฟ์ยังไม่ต้องสงสัย ทุกคนที่ชอบความแฟนตาซีมองปรุดเดียวก็รู้ว่าเป็นเอลฟ์ ไม่คิดเลยว่าจะมาเห็นด้วยตัวเองแบบนี้ บอกตามตรง ถ้าข้างในไม่ใช่ตะลุงแบบนี้ จะมีความสุขมาก ข้างในก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ฮะ
เสียงสัตว์เหรอ ทำไมเราถึงมาอยู่ที่โลกแฟนตาซีอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นร่างนี้ แล้วร่างเดิมของเราล่ะ เป็นฝีมือของใครบางคนเหรอ แต่ใครกันล่ะ โอ้ เจ้าตายแล้ว เพราะงั้นข้าจะส่งเจ้าไปต่างโลกนะ พระเจ้าเหรอ
ได้โปรดช่วยโลกของเรามาด้วยเถิดท่านผู้กล้า
ใครบางคนที่อัญเชิญเรามางั้นเหรอ ถูกส่งมายังโลกที่ไม่รู้จัก เพียงลำพัง เออ น่าวิตกกังวลสุดๆ มีร่องรอยผู้คนด้วยฮะ กองไฟงั้นเหรอ แต่เราจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมนะ ถ้าเป็นคนไม่ดีล่ะ เราจะรอดไหมเนี่ย เพราะกังวลก็เลยคิดแต่เรื่องแย่ๆ กิ่งไม้เริ่มเกม คิดต่อไปไม่ดีแงต้องคิดเรื่องสนุกๆเข้าไว้สิ
หืม อืม อืม
ตอนยังเด็ก เราเองก็อยากเป็นจอมเวทหรือฮีโร่พิทักษ์คุณธรรม ในโลกนี้บางทีเราอาจจะใช้เวทมนต์ได้ก็ได้ ถือไม้เท้าในอายุปูนนี้แล้วก็ชักจะอายแล้วแฮะ ในเมื่อมีเอลฟ์อยู่จริงๆ ก็คุ้มค่าที่จะลอง
อะเริ่มต้นด้วยเวทที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตแล้วกัน อย่างแรกก็ต้องจินตนาการสินะ
ให้นึกภาพกองไฟกองใหญ่ๆสินะ อืม อ๋อ ใช่แล้ว แคมป์รอบกองไฟที่เคยเห็นในทีวีเมื่อนานมาแล้วนี่ เพิ่มออกซิเจน แล้วกลายเป็นลูกไฟลูกใหญ่
จงลุกไหม้
อ่า นี่เราใช้เวทได้จริงๆด้วย แต่ดูเหมือนยังควบคุมยากแฮะ
ฮะ
เออ
เออ
เขาชักดาบแล้วหันมาทางเรา นี่มัน เพิ่งเคยเห็นดาบของจริงครั้งแรก สถานการณ์แย่ฟุดๆเราจะเริ่มพูดว่ายังไงดี เขาจะเข้าใจภาษาเราหรือเปล่าวะ เขาทั้งตื่นเต้นแล้วก็ตระหนก ถ้าเราไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราไม่อยากสู้แล้วก็ ฮะ เราก็จะใช้เวทเมื่อสักครู่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ อ่ะ ไอ้ยา
เออ ก่อนอื่นเปลี่ยนชุดก่อนดีไหม
ขอโทษที่ให้รอครับ ขออภัยในความน่าอายเมื่อสักครู่ คุณจอมเวทแสนสวย เขาทำตัวสดชื่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็โล่งอกไปทีที่สามารถพูดคุยกันได้ปกติ ผมชื่อลาฟโวแกน เป็นนักผจญภัยระดับสอง นักผจญภัย ในโลกนี้ ก็มีอาชีพนี้ด้วยสินะ เราต้องแนะนำตัว ว่าแต่ฉันเป็นใครกันล่ะ จิตสำนึกของเราคือยามากิชิฮารุกะอายุ สี่สิบสาม ปี แต่ทั้งร่างกายและชุดของเราตอนนี้เป็นของใครกัน ผมได้ยินมาว่าดาร์กเอลน่ะหายากมากๆเลยนะ ถ้าคุณมีเหตุผลที่ไม่อยากแนะนำตัวก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับ
อืม อืม ฉันชื่อยามากิชิ อืม และดูเหมือนว่าฉันจะความจำเสื่อมละ
เอ๊ะ
ฉันเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เพราะงั้นช่วยพาฉันไปที่เมืองได้ไหม ถ้าไม่เป็นการรบกวนล่ะนะ
เป็นยังไง เป็นข้อแก้ตัวที่สมเหตุสมผลที่ใช้ได้ไหมนะ แบบนี้มันคงไม่แปลกถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไร สูญเสียความทรงจำหรอกครับ อืม ของแบบนั้นมันก็เกิดขึ้นได้สินะ อืม ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะนำทางคุณเอง
ฮะ
เมืองที่ใกล้ที่สุดคือเมืองออรันนี่แหละครับ เดินเดินไปเย็นนี้ก็คงจะถึง คุณไหวหรือเปล่าครับ
น่าจะไหวมั้งนะ
ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เชิญถามได้เลยครับ
ขอบคุณ ฉันเป็นหนี้บุญคุณแล้วล่ะ
เป็นคุณดีกว่าที่คิดฮะ เป็นความผิดของเราที่ทำให้เขากลัวจนฉี่ราด ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะ ขอโทษเนอะ
ฮ่าฮ่า
เออ เออ เป็นไรไหมครับ
ไม่ค่อยได้ใช้เส้นทางในป่านะ
ขณะที่กำลังเดินทางไปที่เมือง เราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากลาฟ
เออ
ที่นี่คือเมืองออลันส์ เป็นส่วนหนึ่งของรัฐการค้าเสรีแปลน กล่าวกันว่าแปลนเป็นประเทศที่มีเสรีภาพและยึดหลักคุณธรรมมากที่สุดในเขตนี้ อย่างแรกก็หาซื้อรองเท้าสินะครับ ถ้ามีอะไรที่ต้องการก็บอกได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่อยหาอ่านรายละเอียดอื่นๆจากในหนังสือที่หลังแล้วกัน อาชีพนักผจญภัยในโลกนี้ ไม่ว่าใครก็เป็นได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงฐานะทางสังคม เริ่มต้นจากระดับสิบ สูงขึ้นไปจนถึงระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นระดับพิเศษ ซึ่งกล่าวว่าต้องมีความสามารถแข็งแกร่งระดับสัตว์ประหลาด เออ คือว่านี่คิดจะจดหมดนั่นเลยเหรอครับ อืม เราต้องพยายามให้มากที่สุดเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงคนพวกนั้น คุณยามาคิชิ ไปลองไปเป็นนักผจญภัยดูเหรอครับ ใช้เวทมนต์ได้ระดับนั้นไม่ต้องกลัวอดตายแน่นอนครับ เนื่องจากคุณมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น เป็นการดีที่จะหาจุดแข็งเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ พรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปที่กิลด์นักผจญภัยเองครับ เขานี่เป็นคนดีจริงๆ แถมยังจัดหาห้องพักให้เราอีกด้วย กลัวที่จะเป็นหนี้บุญคุณมากเกินไปแล้วแฮะ เอาล่ะ เมื่อพูดถึงเวทมนต์ ในโลกนี้ดูเหมือนเวทมนต์จะใช้งานได้โดยการควบคุมอานุภาพมานาที่มีอยู่ทั่วไป โชคดีที่ไม่ต้องใช้พลังงานชีวิต แต่ละคาถาก็จะมีชื่อเฉพาะของตัวเองอีกด้วย นานแค่ไหนแล้วนะ นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เราพยายามจะเรียนรู้อย่างสุดความสามารถ
อืม เฮ้อ
นี่ยามากิชิคุง ทำตัวให้มีพลังมากกว่านี้หน่อยไม่ได้ยังไงฮะ เออ มีพลังมากกว่านี้หรอครับ ฉันไม่รู้สึกถึงแรงจูงใจของนายเลยนะ ผมมีอายุน้อยกว่าแกยังทำงานได้ดีกว่าแกซะอีก ชักช้าอืดอาดยืดยาดเป็นบ้า ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ ผมขอโทษจริงๆครับ เอ้ย กลับบ้านแล้วนะ วันนี้งานดีจริงๆเราแค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆ บริโภคความบันเทิงแต่พอเหมาะ ไม่มีความมั่นใจที่จะตัดสินใจอะไรใหญ่ๆ ไม่เหลือแม้แต่แรงจูงใจ อ่า อย่างนี้ นี่เอง และนั่นคือว่าทำไมเราแทบไม่มีความผูกพันกับโลกเดิมเลย จนถึงจุดนี้ มันก็ช่วยไม่ได้แหละนะ เราก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกนี้เลย แต่ฉันมั่นใจแน่ว่าต้องมีสิ่งที่ให้เรียนรู้อีกมากมาย และมีหลายอย่างที่ต้องทำอืม เตรียมตัวสำหรับพรุ่งนี้ ก่อนอื่นก็นอนให้เต็มอิ่มก่อนแล้วกัน